สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่ 1 เมษายน เลขเด่นไทยรัฐ 1 3 6 7 8 เลขเด่นบางกอกทูเดย์ 7 0 8 3 6 1 4 เลขเด่นเดลินิว 6 4 1 8 5 3 9 แม่นมากขั้นเทพให้เด่น 1 ชุด 2 ตัว 10 11 13 15 18 นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดเป็นชุด 2 ตัว 13 16 17 18 36 37 38 67 68 78 นำเลขเด่นบางกอกทูเดย์จัดเป็นชุด 2 ตัว 13 14 16 17 18 10 34 36 37 38 30 46 47 48 40 67 68 60 78 70 80 นำเลขเด่นเดลินิวจัดเป็นชุด 2 ตัว 13 14 15 16 18 19 34 35 36 38 39 45 46 48 49 56 58 59 68 69 89 นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์มาเทียบชน มีตัวเลขชนกันอยู่ 4 ตัวคือ 1 3 6 8 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ